สวัสดีครับผมนะครับที่ปรึกษาการขาย ซูซูกิ กำแพงเพชร จากบริษัท ที เค ซี Motor Leasing จำกัดนะครับผม ผมนะครับนาย Ratchaset เลิศกสิกรหรือเซลโอ๊คนะครับผม วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะฮะมาแนะนำ Suzuki Swift รุ่น จี แอล Plus นะครับ เป็นรุ่น Suzuki Swift ที่ได้รับความนิยมจากการตลาด และเป็น Eco Car ที่ให้ออปชันมากมาย โดดเด่นด้วยชุดแต่งลายสปอร์ตนะครับสำหรับรุ่น จี แอล Plus มาเริ่มดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าของ Suzuki Swift จี แอล Plus นะครับ ก็จะมีกระจังหน้าชุดโครเมียม พร้อมโลโก้ Suzuki ตัวใหญ่ ซึ่งดูทันสมัยโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์นะครับ พร้อมกับลิ้นหน้าชุดแต่งทาง Suzuki ให้มานะครับ พร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ให้ความสว่างและทนทานมากสำหรับ Suzuki และรถยนต์ Eco Car ทั่วไปนะครับผม ด้านข้างของรถ Suzuki นะครับ ออกแบบมาด้วยโค้งมนนะครับ ลงตัวอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผม พร้อมกับด้านหลังนะครับ มีชุดสปอยเลอร์นะครับ ที่ดูโดดเด่นทันสมัยนะครับสำหรับรุ่น Suzuki จี แอล Plus นะครับ เป็นรถ Eco Car ที่มีจุดเด่นตรงที่มีความกว้างขวางภายในสะดวกสบายนะครับ มีออปชันมากมายให้ได้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบ Push Start นะครับ สะดวกสบายในการ Start นะครับ ระบบ ที อาร์ ซี นะครับหรือตัว Traction Control นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลในขณะเข้าโค้งนะครับ หรือฝนตกนะครับ และอีกระบบหนึ่งคือระบบ Idling Stop นะครับผม ประโยชน์ของระบบ Idling Stop ก็คือการช่วยตัดระบบน้ำมันในขณะที่กำลังขับเข้าสู่ไฟแดงนะครับ เพื่อช่วยในการเซฟเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับพวงมาลัยให้มานะครับ เป็นรูปทรงสามก้านหุ้มหนัง ดูสวยงามทันสมัยนะครับ พร้อมด้วยโลโก้ซูซูกิขนาดใหญ่นะครับ มีมัลติฟังก์ชันบริเวณก้านพวงมาลัยนะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับเสียงภายในรถยนต์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือไปเลื่อนในวิทยุนะครับผม สะดวกสบายและทำให้มีสมาธิในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ ระบบหน้าปัดเป็นดิจิตอลนะครับ ระบบจอนะครับ เป็นดิจิตอลดูทันสมัยลงตัวนะครับ สวยงามด้วยแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ ทัศนวิสัยของ Suzuki Swift นะครับ เป็นกระจกโค้งมนกว้างขวางนะครับ ทัศนวิสัยดูดีนะครับ สามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะขับรถทางใกล้หรือทางไกลนะครับ เราออกแบบมาให้ผู้ขับขี่ได้มีความสะดวกสบายในการขับรถ พร้อมด้วยชุดแอร์ดิจิตอลนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการปรับเปลี่ยนแอร์นะครับผม และยังมีอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ไฟขนาด สิบสอง โวลต์ ซึ่งสามารถแปลงชาร์จไฟได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับผม ระบบเกียร์นะครับ หัวเกียร์ก็ให้มาด้วยความสวยงามทันสมัยลงตัว เพราะมีระบบ Shift Lock นะครับ สามารถที่จะปลดล็อกเกียร์ในขณะที่ดับเครื่องได้นะครับผม เพื่อเพื่อความสะดวกสบายในการจอดรถนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจอดและขยับรถนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ เรามาดูการปรับระดับพวงมาลัยนะฮะ สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับนะครับ พวงมาลัย ปรับเอ่อเข้ามาหาตัว หรือเลื่อนไปข้างหลังก็ได้นะครับผม เบาะก็เช่นเดียวกันครับ ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะครับผม มือจับประตูหลังจะอยู่ด้านหลังนะฮะ เป็นรถแนวแนว crossover นะฮะ ภายในก็กว้างขวางสะดวกสบายนะฮะ ผู้ชายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็สามารถนั่งได้โดยที่ไม่อึดอัดนะฮะ สามารถวางเท้าได้อย่างลงตัวเลยนะครับผม ซึ่งผมเองสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆ ก็ลองนั่งมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดมากนะครับ แล้วก็กว้างขวางดีนะครับผม ในส่วนล้อแม็กมาขอบสิบห้านะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ครับ ชัดเจนและปลอดภัยในการขับขี่ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษนั่นก็คือว่าอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับ อุปกรณ์นี้จะอยู่ใต้แผ่นรองพื้นด้านหลังนะครับ ของ ซูซูกิ ให้มานะครับ เป็นชุดเสียบกับไฟชาร์จที่ผมแนะนำให้ดูเบื้องต้น เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็จะเป็นระบบเสียบไฟชาร์จและระบบปะยางฉุกเฉินนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นผมสามารถแนะนำให้ได้นะครับ หากท่านเข้ามาเยี่ยมตัวจริงที่โชว์รูมนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆครับ ซึ่งในขณะเวลาที่เรายางรั่วฉุกเฉินนะครับ เราจะไม่ต้องเปลี่ยนยาง
Give it to me like.
Hey.